เอาละครับถือแล้วครับพี่น้อง โอ้สูงไงเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาละครับพี่น้อง ไปไปไป โอ้ยลงน้ำ
เออตกน้ำ
อ๋อสูงไงเลย
ตกน้ำแล้วตกน้ำแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ วันนี้เบ้ายามที่พาพี่น้องไปยามบ่วงหนูครับไปยามบ่วงหนูกับพานกาไปลุ้นกันครับ คืนนี้พานกาสิมานโฮมานครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับไปหาพานกาอยู่ทงนาเลยครับ นี่ก็มายามบ่วงยามคืนครับพี่น้อง มาลุ้นกับพานกาเก่าครับ เก็บอยู่นะ ควายหนู เรียกควายไง
สวัสดีครับ
มากับพานกาครับพี่น้อง มาลุ้นครับคืนนี้สิหมานหูหมานครับ
ไปเที่ยวเขาอะไร
รถเกี่ยวเข่าหัวเกี่ยว
เที่ยวเขาวังเว้น
อืม <coughs> มันตื่นรถเกี่ยวถึง ออกมาเนาะมันนี่ เอาละครับถือแล้วครับพี่น้อง โอ้สูงไงเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
นี
ที่สองตัว่ที่สอง
ได้แล้วครับได้อีกแล้ว ว้าวตัวนี้ไหม <laughs> นี่ครับตัวง่ายเลยครับ นี่ครับได้แล้วครับพี่น้อง
ของแท้ของแท้
โอ้ผิดหวังครับ สองตัวครับพี่น้องได้แล้วครับ มีแต่รุ่นใหญ่เลยครับ <laughs> หนูพุกหนูพุก หนูพุกหนูแผงครับ พุกไง โอ้ตัวนี้ต่ำตึงๆเลย
เออก็คอยไปคอยมา
อ๋อพี่น้องสองตัวแล้วครับ
ยามไปเรื่อยถือไปเรื่อยดอก
<laughs> น้องครับ ยังมันหมดครับ
อืม
รุ่นกันไปเรื่อย
มามามา
ครับตามพันกาไปเลยครับพี่น้อง วันนี้พามาชมบรรยากาศ ยามบ่วงหนูยามคืนครับ
เออมันคือหนังจีนอยู่เนาะนี่ยา
<laughs> ปานนางกิน <laughs> นางกินพันดาบดิ ปลาหยาหลายๆครับ มาแล้วครับพี่น้องสองตัว นี่มายามฟังนี่ครับ โอ้ <laughs> ดิ้นแห้งแท้
บ้านหลวงไปแล้ว
พันบ่วงบรรยากาศ
บ้านหลวงไปอีกหกคน บ่หกไหลมันบ่เด่น ไปขั้นกัน
โอ้ขวยไป โอ้ พี่น้อง มองเลยครับ <laughs> ขวยครับ
มีหูมีขึ้นขึ้น
นี่หนูพุกหนูแผงนะครับพี่น้อง นี่นะครับยามมื้อเช้ารุ่นกันครับ มื้อนี้มายามยามคืนก่อน ยามคืนได้ไปแล้วสองตัวมันจะบอกง่ายเลย รุ่นบอกพอพันเลยครับ ทำพันเลี้ยงหนูได้เลยครับเนี่ย ยามไปเรื่อยครับ อ๋อมีแต่หูหนูตัวไหน หนูปีนี้ไหลได้พี่น้อง เพิ่นหัวตะเกียว นี่ครับขวยครับ เดี๋ยวขวยหนูพันกาดักไว้แล้วครับหน้าบ้านเลยครับพี่น้อง <laughs> ดักหน้าบ้านเลย เดี๋ยวว้าโถ นี่ครับ ขวยบักง่ายเลยบ่ออกเลย รอมังมือเศร้าครับ พันกาว่าขวยมันไงก็เลยมามายามยามเมื่อคืนยามมันขาด โอ้ถ้าตัวนั้นขันฮอดมื้อเช้ากับโอกาสขาดก็มีนะพี่น้องตัวใหญ่ ดิ้นเกี่ยวกอหญ้ากอหยังเนี่ยมีโอกาสขาดเลยครับ ไปเรื่อยครับ เอาละครับพี่น้องเอาละครับ จะกล่าวว่าไปแล้ว โอ้ยลงน้ำ <laughs> อ๋อตัวใหญ่เลย
ตกน้ำ ตกน้ำแล้วตกน้ำแล้ว อืม
นี่ตามมาติดๆครับ ตัวที่สาม
มันจะเรียนน้ำดิ
<laughs> ตัวนี้
เดี๋ยวอย่ากัดอย่ากัด
โอ้พี่น้อง
โอ้
ตัวที่สามครับตัวที่สาม ขึ้นนี่ตัวที่สามแล้ว
เอาแต่ของแท้แล้ว
อ๋อมือนี่ครับคืนนี้มีดอกใหญ่ๆเลยครับ
อืม
พานกาวพามา หม่องคักๆเลย
มันหน่อยตัวกับตัวนี้
ครับฟังนี่มีแต่ของแท้สันพานกาว่า เห็นควายเห็นควางเรามีแต่บักใหญ่เลยสัน
มีแต่บักงี้มีแต่บักงี้
โอ้สามตัวพี่น้องสามตัวนี่ กระสังว่าสิแตก <laughs> ตัวใหญ่หลายมันเต้นต่ำ เอาครับมาแล้วครับสามตัวพี่น้อง ดุนกันไปเรื่อยครับยังไม่ได้หมดครับ ถ้ามายามยังไม่เศร้านี่โอ้โอกาสขาดหลายเพราะมันตัวใหญ่ พันกาเลยพามายาม ยามคืนเลย
เสียฟื้นเด้อ
พี่น้องเห็นหนูเลี้ยนครับ โอ้โหพ่อพูดแล้ว เห็นปะ ตัวดำปื้นเลย นี่เห็นปะ นี่อย่างดิ ครับพ่อแล้วครับ ถึงว่าท่านมาไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ยไปแล้ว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 ไปไปไป ไปไกลแล้ว เอาครับไปแล้วครับ โอ้ตัวง่ายครับพี่น้อง โอ้ ผ่านกา สวัสดี
โอ้เก่ง
อ่ะตัว
เห็นไหม
ตัวง่ายครับ พ่อเลี้ยงอยู่บนข้าง เดี๋ยวสวัสดี สวัสดีพันกา
อืม
โอ้เกือบว่าทันครับพี่น้องไงเลย โอ้ หนูพุกหนูพุก พุกไง โอ้ไงเลย
นี่ ปากคำนี้
ไงเอ้ยเลย นี่ครับ นี่ดาบของพระจันทร์ มันนั่งกินข้าวว่าพันกาย เรียนอะไรกับพ่อได้ นี่ครับ สุดยอดสุดยอดบักไงนะครับมึงเอาหางเลยพี่น้อง
อืม
หนูพุก
เกิดไง
เกือกไง สองมีแหงก่อนพี่น้องเมีย
ไป
ไป
อ่ะ
ครับมาแล้วครับพี่น้องครับ
ว้า บ่วงว่าถืออะไรครบ
ไล่คุบเอา
อยู่อะไรครบเอาไว้สิ นี่
นี่ครับพี่น้องมังควยครับ หูหนูครับพี่น้องครับเต็มเลย มองบรรยากาศ ของหนูครับควยหนู ตอนนี้ก็ยามไปเรื่อยครับ
โอ้โห
เอาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้
เห็นตะตีเห็นตะตียาบุ
เห็นตะยาติง เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เวลาหาง
เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เกิดเหตุอีกแล้วครับพี่น้องเกิดเหตุอีกแล้ว
โอ้นี่ นี่นี่
<laughs> เกิดเหตุอีกแล้ว โอ้ตัวที่สี่ครับ โอ้ตัวที่สี่ไหม
แบบนี้มีแต่แบบนี้
ไงเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอากัดไว้กัดไว้
เฮ้ย ถือยังสี่ มีแต่บักดุนบักหาขีดเลย <laughs> นี่ครับพี่น้องว้าวโเอาแล้วครับ มานไปแล้วครับตัวที่สี่ นี่
ขี่ได้ไหมตัวนี้ ห่างๆก็ได้ตัวนี้
เอาครับพี่น้องสี่ตัวครับ โอ้โห นี่ครับมึงในกระสังครับ นี่
หลอกไปหลอก
มีเฮอีกแล้วครับ คืนนี้มีเฮ สี่ตัว
สี่ตัว
โอ้โห
สี่ตัวนี้
สุดยอดสุดยอดครับ ยังมีอีกครับพี่น้อง บ่วงยังไม่หมดครับ ตามพันกาไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ราตรีนี้อีกยาวไกลครับ <laughs> บ่วงร้อยคนหลัง <laughs> มันนี้ออกทุ่มหนึ่งครับออกยามทุ่มหนึ่งกับที่เลี้ยวประมาณพอละครับ สองถึงสามทุ่ม นี่แต่ขวยยังไง ติดทีละตัวนี่คุ้มค่าเลยครับพี่น้องตัวเดียวเนี่ย
มันทางนั้นก็ คนใส่ในทางนี้ก็เลย
เจ้
ว่าการผมไป
โอ้ฟังนั้นเพิ่นก็ใส่เนาะ
ใส่คนละฟัง ถ้าวันนี้ใส่เก่าหรือใส่ใหม่อีกว่า
บรรยากาศ
ใส่เสียแก่ไปเลย
เอาแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับ ตามมันติดๆครับ ตัวที่ห้า
เนี่ย
ยำกลับมาออกกันได้เนาะ <laughs> เมื่อกี้ยำไปรอบนึงครับบ่ออก แต่เว้นอยู่ครับ อ้าวรุ่นนุ่มครับรุ่นนุ่ม
โอ้ปวดดีเดียว
อ้วนดีขนาดสั้นพันกาวะ
ปวดปวด
ครับ
โอ้แม่มัน
เมื่อมันเตะ
แม่มัน
โอ้นี่ครับ
ไปเจ็ดเดือน
สี่ตัว นี่ครับตัวที่ห้า ตามกันมาติดๆครับพี่น้อง
หักไปซ้ำนี่
อ๋อ หนูแม่มันสันว่า
แม่มันแม่มันได้เจ็ดเดือนแล้ว
เอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงผู้ใดมักเลี้ยงครับ เบายำก็จะเปิดฟาร์มหนูอยู่ครับพี่น้องนี่ละเอาน้ำพันธุ์การนี่แหละครับ <laughs> เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ <laughs> อันนี้ยามกลับพี่น้องยามกลับมา ย่างกลับมาของเก่า ติดจนได้ รุ่นกันไปครับ ขามน้ำ ให้น้ำมีแต่น้ำ เกี่ยวเขาวิน้ำ ปีนี้ฝนดีครับฝนดีน้ำดี หนูกันหลายครับฟังนี่ พานกาพามายามฟังพี่ครับ ปลาเพ็ก โอ้ยปลานี่แม่ เป็นจะดิ้นบุ้มบุ้มแน่นอนกา โอ้ บ่ยำก็เสียแล้วครับ น้ำไหล
เอาได้นอนนี่
มิดแท้
นี่แค่
ฟังนี่สงเงียบๆครับ สงสัยต้องตีสี่ตีห้า ช่วงเดือนมืดครับ เมื่อนี้เดือนไง ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับ ได้หลายตัวอยู่ครับ สำหรับคืนนี้ก็ขอฝากไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไอดินถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พ่อน้องไปเมืองบรรยากาศยามหนูกับพานกาครับยามเมื่อคืนกับหมานครับมื้อนี้หมานคือเก่าครับพานกาสุดยอดครับ มื้อนี้เบ้ายางกับพานกาครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้านะครับผม